การที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วแบบชีวิตมันไม่ปัง การที่เราไม่รู้จักธาตุในตัวเองอะค่ะธาตุของเราพร่องตรงไหนไหม มีธาตุไหนที่ด้อยอยู่ มีธาตุไหนที่เราจะต้องเข้าไปรู้จักเขาสำหรับพี่มี่นะ ธาตุที่อยู่ในชีวิตของเราอะค่ะ เป็นเบื้องหลังของนิสัยใจคอของเราอีกทีนึง เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลับมารู้จักตัวเองผ่านธาตุตัวเอง มันอาจจะทำให้คุณรู้จักตัวเองได้มากขึ้นกว่าเดิม และก็จะได้แก้ไขถูกจุดนะคะ เพราะธาตุคือแบตเตอรี่ของโชค ถ้าธาตุคุณอ่อน ความโชคดีคุณก็แทบจะไม่มีเลย ดังนั้นนะ การที่คุณมารับรู้ว่าธาตุของคุณอ่อนในธาตุไหน คุณเพียงแค่เติมธาตุนั้นให้กับตัวเองอย่างถูกจุดนะคะ มันจะทำให้ธาตุของคุณเป็นแบตเตอรี่ที่เต็ม เมื่อแบตเตอรี่ของคุณเต็ม มันจะทำให้คุณดึงดูดโชคเข้ามาอย่างธรรมชาติค่ะ โดยที่ไม่ต้องออกไปไล่ล่า สำหรับคนที่มีปัญหาหลุดโฟกัสบ่อย ไม่หนักแน่นในตัวเอง ชีวิตล่องลอยคุณเป็นคนที่ธาตุดินอ่อนนะคะ วิธีการเติมธาตุดิน คือการที่คุณจะต้องจัดระเบียบชีวิตให้กับตัวเอง เขียนเลยว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวัน ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า เพราะการที่คุณมาเขียนว่าวันนี้คุณจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อเป็นการที่ทำให้คุณกลับมาโฟกัสในสิ่งที่คุณจะต้องทำในวันนี้นะคะ มันเป็นการจัดระเบียบให้กับตัวเอง เพื่อเป็นการเติมนิสัยใหม่ให้ตัวเองกลับมาโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองจะต้องทำในแต่ละวัน การใจจดใจจ่อในสิ่งที่ตัวเองต้องทำให้สำเร็จในแต่ละวันค่ะ สำหรับคนที่เป็นคนที่อินอะไรไม่สุดนะคะทุกคน มันไม่รู้สึกจริงๆ ศึกษา manifest มาเท่าไหร่แล้ว แล้วให้รู้สึกมันรู้สึกไม่ได้ ธาตุของคุณที่อ่อนคือธาตุน้ำค่ะ เหตุผลที่คุณธาตุน้ำอ่อนนะคะ เพราะว่าความเป็นตัวของคุณเอง เป็นคนที่ติดในเรื่องของเหตุผลมากเกินไป มันจะต้องมีเหตุมีผล มีเหตุมีผล มันเลยไม่ได้เข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกที่มันเป็นธรรมชาติของเราอะค่ะ การที่คุณไม่มีอารมณ์ความรู้สึกอะมันคือการที่คุณขาดการเชื่อมโยงจากสมองและหัวใจ เพราะคุณอยู่แต่หัว แต่มันไม่สามารถเชื่อมที่หัวใจได้ มันขาดการเชื่อมโยง วิธีการเติมธาตุน้ำ คือการที่คุณต้องฝึกเขียน เขียนในสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในประสบการณ์ที่ผ่านมา ให้คุณเอาเรื่องราวที่คุณได้รับแล้วมาเขียนลงในสมุดไดอารี่นะคะ เพื่อทำให้คุณเขียนแล้วรู้สึกไปจ้ำกับความรู้สึกเดิม เพราะวิธีการนี้มันจะฝึกเป็นการเติมนิสัยใจคอให้คุณได้รู้สึกเชื่อมโยงกับอารมณ์ความรู้สึกประสบการณ์เดิมของคุณกลับมาในปัจจุบันขณะค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถเขียนลงในสมุด มันจะทำให้คุณเกิดการเชื่อมโยงความคิดกับจิตใจค่ะ มันจะทำให้ธาตุน้ำของคุณอ่ะ มันเริ่มมีการไหลเวียนผ่านอารมณ์ความรู้สึกของคุณ คุณต้องทำทุกวันนะ เพื่อให้จิตสำนึกจิตใต้สำนึกได้บันทึกนิสัยใหม่ลงไปค่ะ แล้วมันจะทำให้ความโชคดีเกิดขึ้นกับเราอย่างง่ายๆ แล้วคนที่ขาดความกล้า มีความไม่มั่นใจซ่อนอยู่ลึกๆ ไม่มีแรงผลักดันให้กับตัวเองในการที่จะลงมือทำในบางสิ่งบางอย่าง และเป็นคนที่เบื่อง่าย แล้วทำอะไรไม่สุด การ action ลงมือทำมันหมดศรัทธาเร็วอะค่ะ เพราะว่าธาตุไฟของคุณไม่สมดุล ดังนั้นนะสิ่งที่คุณจะต้องรู้คือจะต้องไปรับแรงบันดาลใจจากคนข้างนอกค่ะ เพื่อที่ทำให้แรงบันดาลใจนั้นมันมาสถิตให้จิตวิญญาณตื่น กับแบบที่สองก็คือการที่เราทำเองด้วยตัวของเรา ด้วยการที่เราสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเริ่มต้นด้วยการที่จุดเทียนให้กับตัวเองทุกเช้าค่ะ เพราะว่าการที่คุณจุดไฟให้ตัวเองเห็นมันเป็นการเติมไฟจากข้างนอกเข้าข้างใน เพราะคุณจะต้องจุดไฟให้ติดในจิตของตัวเอง ด้วยการที่จุดไฟให้ตัวเองเห็น ว่าฉันกำลังเติมไฟให้กับตัวเอง มันเป็นการที่เรากำลังโปรแกรมตัวเอง ด้วยการที่ให้จิตสำนึกรับรู้ว่าเนี่ยฉันรับรู้แล้วนะว่าธาตุไฟฉันอ่อน ฉันจะต้องเติมไฟให้กับตัวเอง และคนที่มีปัญหาที่อยู่กับคนหมู่มาก แล้วมันรู้สึกอึดอัด มันพูดอะไรไม่ออก ไม่รู้จะพูดอะไรดี เมื่อก่อนพี่มี่เป็นนะคะ พี่มี่เป็น introvert ค่ะทุกคน พี่มี่เป็นคนที่ชอบอยู่เงียบๆคนเดียว ซึ่งเป็นคนที่พูดไม่เก่ง แต่ตอนนี้พี่มี่พูดเก่งแล้วนะคะ จริงๆแล้วว่าสิ่งที่เราขาดก็คือธาตุลมของเราค่ะ ที่น้อย เราต้องเติมธาตุลมให้กับตัวเองนะ วิธีการเติมของพี่มี่ก็คือ การที่เราจะต้อง ฝึกที่จะอ่านหนังสือเยอะๆค่ะ พัฒนาตัวเอง หรือการดูหนังที่มันเป็นสิ่งที่เราชอบ แล้วเวลาที่เราเจอคนที่เป็นเหมือนกันอะเราจะมีเรื่องพูดคุย แล้วเราจะมีเรื่องเล่าให้กับคนที่สนใจในเรื่องเดียวกัน สิ่งที่พี่มี่แนะนำมันเป็นการที่เราอะกำลังเติมธาตุผ่านการทำนิสัยใจคอให้กับตัวเองใหม่ค่ะ แล้วคุณสังเกตตัวเองนะว่าคุณสามารถทำแบบนี้ติดต่อกันได้กี่วัน เพราะถ้าหากว่าคุณทำได้ไม่นาน แสดงว่าความเป็นมนุษย์ของคุณนั่นแหละ ที่ไม่จริงจังกับชีวิตตัวเองซะเลย